มาครับทุกคนในที่สุดก็ถึงเวลาที่ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ของ Netflix นะครับ เป็นซีรีส์ที่ แฟนๆบอย ตั้งตารอคอยทั่วโลกนะครับ จนในวันนี้เราก็ได้ดูกันแล้วนะครับ ปล่อยออกมาทีเดียว 8 ตอนรวดเลยนะครับสำหรับ One Piece คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงความรู้สึกหลังจากดูจบนะครับแล้วก็จะพูดถึงแต่ละตัวละครนะว่ามีอะไรให้เราพูดถึงบ้าง
そういうものをたくさん見たから、これならまあ本当に
นะครับ ไม่ต้องสรุปเนื้อเรื่องเพราะว่าไปอ่านหนังสือการ์ตูนเองก็ได้
信頼できるスタッフさえ見つければ、
หรือว่าคุณดูเองจบแล้วนะครับ
なんとかこの映像化できるかなと思って。
ไม่มีอะไรต้องสรุปไปมากกว่านี้แล้ว นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับมังกี้ดีลูฟี่นะ คือต้องบอกว่าอินากิเนี่ย คือเขาเป็นคนเม็กซิกันใช่ไหมครับ แต่ผมจะพูดถึงตัวละครเป็นหลักแล้วกันนะในเรื่องเนี่ย
でも本当に実写化で一番心配だったのは、
ตัวแรกของเราเนี่ยครับลูฟี่เนี่ยต้องบอกว่า cast มาได้ดีมากนะครับคนนี้เป็นคนที่
ルフィみたいな人間が見つかるのかっていう話なんですよ。
อาจารย์โอดะเนี่ยแบบว่าดูเทปออดิชั่นเองเลยแล้วก็เลือกมานะครับ
だからいろんなオーディションの動画をたくさん見てて、
เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้ว่ามันตรง character แน่นอนนะครับเราจะเห็นพวกงาน
イニャキ君を見たときに、
art fan art ต่างๆก็แบบมันใช่เลย
ちょっと 笑っちゃったんですよね。
แล้วพอมาดูปุ๊บ
Made you laugh?
เฮ้ย มันมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือ
What is it?
<laughs>
ลูฟี่นะครับ มันคือลูฟี่จริงๆ
もうまず
ลูฟี่ตอนเด็กๆก็จะแบบขี้เล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็จะชอบ
僕の漫画みたいな人だと思ったから、
พูดปลุกใจเพื่อนนะ
もう完璧にルフィって思っ
แล้วก็จะ ชอบย้ำว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัด
た。
ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัด
I feel like this role was meant to be,
ก็ จะ คง character มากนะครับ
and I want to play Luffy for a very long time.
ความที่ เขาแบบพูดย้ำคิดย้ำทำอย่างนี้นะ
本当に楽しましい。この君以外想像できない、今のところ。
จะมีติดนิดหน่อยนิดเดียวนะครับ คือตอน flashback ย้อนกลับไปตอนเด็กเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าตอนเด็กๆทำไมน้องน้องรู้สึกว่าจะผิวคล้ำกว่าหรือเปล่านะ จะมีความแทนมากกว่า เขาคงจะหานักแสดงชาติเดียวกันใกล้เคียงกันมานะครับ แต่จริงๆก็มีความคล้ายกันแหละหัวหยิกๆนะ แล้วก็ตาแบบตายิ้มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อไปเนี่ยก็คือตัวของโซโรนะครับโรโรโนอาโซโรนะที่ได้แมคเคนยูมานะครับ คือ ตัวของโซโลเนี่ยแม่งหล่อเกิน <laughs> เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างจะคง character กับโซโลนะครับ โซโลมันต้องมีความแบบยียวนกวนประสาทอย่างนี้เป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆแต่ว่ามันถึงจุดๆหนึ่งแล้วเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อลูฟี่นะครับ จริงๆผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เด่นที่สุด
Treacherous stretch of ocean.
ในซีซั่น1แล้วนะ คือแกออกโรงเยอะมากนะครับ แล้วก็ฉากเท่ๆอะไรพวกนี้แกก็ได้หมด แล้วอย่างฉาก flashback ย้อนกลับไป นะครับ ตัวของเพื่อนนะครับ จริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่ผมหาข้อมูลมาเพื่อนตอนเด็กของเขาอะชื่ออะไรนะเรยูเรนาสักอย่างใช่ไหมที่เป็นนักดาบเหมือนกันเนี่ย นางเสียชีวิตใช่ไหมครับ เพราะว่าตกบันไดเนะ <laughs> อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าตกบันไดจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นอะไรที่อนาถมากนะครับ แต่ว่าโซโลเนี่ยความฝันของเขาคือการที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาชนะมีฮอคให้ได้นะ เพราะว่าตาเหี่ยวมีฮอคนี่แน่นอนว่าเก่งที่สุดนะครับ คือไอ้มันจะมีคนทำคลิปมานะครับ เป็นคลิปที่เทียบ ช็อตต่อช็อตเลยนะ ระหว่างที่โซโล สู้กับมีฮอคนะครับในอนิเมะ นะแล้วก็เทียบกับ live action เนี่ยคือค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับหลายๆคนมีคนติดนิดหน่อยว่าไอฉากตอนต่อสู้มันเหมือนต่อยกันไม่ค่อยโดนแบบฟันกันมันดูฟันกันห่างๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความตังหงิดตังหงิดนิดนึงแต่โดยรวมคือฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่ามันดุดันดีนะครับแล้วเรื่องเนี้ย เอาจริงมันเป็นเรท TV 14 นะครับใน IMDb นะเพราะนั้นเนี่ยที่อเมริกาน่าจะเป็นอายุแบบว่าต้องโตขึ้นมาหน่อยถึงจะดูได้นะครับเพราะว่าจริงๆมันมีฉาก เปิดตัวของโซโลอะ ที่ไปเก็บ ตัวของ bounty ใช่ไหมครับไปฆ่า pirate เนี่ย มันฟัน pirate ขาดครึ่งเลยนะมันพังฟันคนขาดครึ่งไม่พอแม่งตัดแล้วก็เอาใส่กระเป๋ามาเพื่อมาขึ้นเงินอีกนะครับเอาจริงอันนี้คือมันก็ดุพอสมควรนะสำหรับ การ์ตูนนะครับที่แบบสำหรับ live action ที่สร้างมาจากการ์ตูนนะครับตัวละครต่อไปนะก็ตัวของนามินะครับโอ้ผมให้สอบผ่านแน่นอนครับเอมิลี่รัตหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยนางยังไม่ค่อยเหมือนนู่นนี่นั่นเรื่องของหุ่นเรื่องของอายุจริงๆแล้วไงคือผมก็รู้สึกว่านางสอบผ่านนะครับแล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วก็กลมกลืนไปได้ดีมากนะครับแล้วจริงๆคือ One Piece จะสร้างอีก10 ปีเลยหรือเปล่าผมว่าไม่ถึงอยู่แล้วหรอกผมว่าเต็มที่ก็แบบ3 ปี 5 ปีอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆถ้าถึง10 ปีก็ดีนะก็เราก็จะดูพัฒนาการของตัวละครไปนะครับแล้วก็นามิเอาจริงๆตัวของคุณเอมิลี่เองต้องบอกก่อนเรื่องนึงนะครับเอมิลี่รัตเนี่ยนามสกุลรัตเนี่ยนามสกุลเดียวกับพอลรัตนะครับที่เป็นพระเอกแอนท์แมนนะ คนละคนเขาไม่ได้เป็นญาติกันนะครับอันนี้ผม search หาข้อมูลมาให้แล้วนะ แล้ว ตัวของเอมิลี่เนี่ย แสดงตรงนี้คือเฮ้ยสวยนะแล้วคือจริงๆมันเป็นตัวละครหญิงคนเดียวที่เด่นที่สุดนะครับเอาจริงตัวละครหญิงในซีซั่น1ที่เราดูไป คนสวยๆมันมีใครบ้างวะ น่าจะมีคาย่าสักคนหนึ่งอะคาย่านะครับคาย่าก็คือเพื่อนของอุซปใช่ไหม แล้วก็อาวิด้าก็ยังไม่มีร่างผอมเพราะนั้นเนี่ยนางก็น่าจะเป็นคนที่แบบสวยแล้วก็ขโมยซีนที่สุดนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าถ้าเราได้ดูซีซั่นต่อๆไปแล้วเจอโรบินขึ้นมาเนี่ย นักแสดงจะมาเป็นคนชาติไหน นะครับแล้วก็ตัวของอุซปตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับใน live action นะคือในอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยผมก็ชอบแฟรงกี้ชอบชอปเปอร์อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าใน live action เนี่ยผมกลับชอบเจคอบโรเมโรนะครับเพราะว่า ทำไมผมรู้สึกว่าหน้ามันเหมือนอุซปจังวะเอาจริงคือไม่ต้องต่อให้จมูกยาวอ่ะคือเรานึกภาพว่าถ้าอุซปอ่ะจมูกสั้นอ่ะก็คือจะหน้าแบบเจคอบนี่แหละ งงไหมนะครับแล้วก็ cast มาได้ แบบ น่าสนใจนะเพราะว่าเขาเป็นคนจาเมกาใช่ไหมครับมันก็จะเข้ากับสไตล์ที่แบบว่าฮิปฮอปเรกเก้ใช่ไหมไม่ใช่ฮิปฮอปเรกเก้อย่างเงี้ยผม dreadlock มาประมาณนี้นะครับแล้วการแสดงอะไรต่างๆนะก็โอเคตอนเด็กๆนี่จ้ำม่ำไปหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าอาจจะก็เป็นนักแสดงที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วไอฉากของเขาเองเนี่ยครับคือ story ของเขาเองเนี่ยก็น่าสนใจนะ มันมีการดัดแปลงนิดหน่อยว่าโอเค ฉากตอนสู้แบบตอนกลางวันไปเป็นตอนกลางคืน สู้ในบ้านไปเป็นนอกบ้าน นอกบ้านเป็นในบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ หรือแม้แต่ villain บางตัวนะครับ พวก ตัวร้ายบางตัวเงี้ย พวกลูกสมุนลูกกระจอกเงี้ยเขาก็ตัดออกไปเยอะ ก็น่าจะประหยัด airtime แล้วก็ ฉากต่อสู้มันก็ใช้ CG ใช้งบเยอะใช่ไหม เอาเวลามาเล่นฉากดราม่าฉากเล่าเรื่องดีกว่านะครับตรงนี้ก็เข้าใจได้นะ อุซปผมก็ให้สอบผ่านเหมือนกันนะครับ ลูกเรือน่าจะครบยังอ๋อเหลือซันจิ <laughs> ลืมซันจิได้ไงนะครับ คือซันจิเนี่ยนักแสดงมาเนี่ยคือจริงๆเขาไม่ได้แบบผมแบบทรงซันจิใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มา makeup ทำผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหุ่นแม่งเท่ระเบิดนะครับจริงๆถ้าเราดูก่อนหน้านี้ผลงานอะไรต่างๆเขาบางทีเขาก็มาแบบว่า เป็นยังไงเป็นskinhead แบบผมสั้นอะไรประมาณนี้นะเขาก็จะมีความ เท่ๆ bad boy ของเขานะพอมาแสดงเป็นซันจิเนี่ยก็รู้สึกว่าแม่ง ใช่ว่ะซันจิมันต้องประมาณเนี้ยมันต้องเป็นแต่รู้สึกว่ามันจะดูโตไปกว่า โซโลหน่อยนะ คือความรู้สึกว่าไอ้สองคนนี้ที่มันต้องจิกกันตลอดจิกกันตลอดตีกันตลอดเนี่ยมันก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับในซีซั่น1ตั้งแต่มาจอยใน ตัวของ ลูกเรือของลูฟี่เนี่ยครับมันน่าจะมีแค่2ตอนนะที่แบบจอยเต็มๆนะครับแล้วก็มีฉาก จิกกัดกันเล็กน้อยนะแล้วก็ได้โชว์ของบ้างนะครับลูกเตะท่าทำอาหารต่างๆนะครับก็เป็น อะไรที่เท่นะครับซันจิก็ดีนะครับส่วนตัวละคร อื่นๆที่เป็นตัวละครล้อมรอบนะครับ กราฟนะครับวินเซนต์เรแกนนะครับกราฟก็คือปู่ของ ลูฟี่ใช่ไหมคือเอาจริง ผมไม่แน่ใจว่าในการ์ตูนอ่ะมันได้บอกไหมว่า กราฟต้องเป็นสำเนียงยังไงต้องเป็นคนประเทศไหนใช่ไหมคือจะเป็นคนขาวใช่ไหมครับเป็นฝรั่งใช่ไหมแล้วคือสำเนียงของวินเซนต์อ่ะ มันไอริชแบบจ๋ามากนะครับคือฟังแบบพูดแต่ละคำออกมานี่คือแบบอย่างกับเราดูหนัง ที่มาจากไอร์แลนด์ประมาณนั้นนะครับคือสำเนียงไอริชแบบ โคตรโคตรสุดนะครับคือไม่พยายามจะทำสำเนียงให้เป็นแบบอย่างอื่นด้วยนะครับก็น่าสนใจนะสำหรับ cast นี้นะครับแต่เขาดูเท่นะดูเท่แล้วก็สอบผ่านที่ดูจะเหมาะว่าเป็นแบบเนี่ยเหมือนคนนี้แหละคือกราฟนะครับส่วน ตัวของ โคบี้ นะครับแล้วก็เฮลเมโปนะครับเฮลเมโปก็จริงๆ มันจะเป็นตัวละครที่เราหมั่นไส้ตอนแรกๆใช่ไหมก่อนที่เขาจะแบบว่าเออกลับตัวกลับใจมาเป็นเพื่อนกับโคบี้นะครับซึ่งตัวละครของเฮลเมโปนี่ผมว่านักแสดงก็ทำให้ดีทำให้น่าหมั่นไส้ดีเล่นได้ดีนะครับแล้วก็มีพัฒนาการของเขานะแล้วก็เราเห็นตูดเขาด้วย นะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นตูดเขานะครับ เพราะว่าเขาคือ มอร์แกนเดวิสนะครับที่แสดงเป็นโคบี้นะโคบี้เนี่ย คนที่แสดงเรื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดที่น่าสนใจนะ เพราะว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็น ผู้ชายข้ามเพศนะครับ ก็คือแปลว่า เขาเป็นเพศสภาพเมื่อก่อนเขาเป็นผู้หญิงไงแล้วพอเขาโตมาแล้วเขาก็เหมือนกับ เปลี่ยนมาเป็นผู้ชายนะครับ ก็เป็นคนออสซี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่น่าสนใจนะครับ เราจะเห็นว่า ก็จะมีอเลนเพจใช่ไหมครับที่ว่า เปลี่ยนมาเป็นผู้ชายเหมือนกัน คนนี้ก็แสดงแล้วก็แสดงได้ดีนะ ผมว่าผมก็ซื้อนะว่าเนี่ยโคบี้มันต้อง ประมาณนี้แหละ มันต้องหน้าใสๆหน้าแบบเด็กๆ แล้วก็ มันจะมีความแบบ มันจะมีความ อ่อนแอ แต่ว่าแข็งแกร่งข้างใน คือจิตใจมันแข็งแกร่ง แต่ว่าร่างกายมันจะอ่อนแอ มันจะทำตัวแบบอย่างเงี้ย มันเหมาะมากนะครับ แล้วโคบี้กับลูฟี่พอมันแสดงด้วยกันเรารู้สึกว่าเออเนี่ยสองคนเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันได้นะมันเป็นคนที่มัน เหมือนจะเดินไปคนละอาชีพกัน แต่มันก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับ
It's been truly amazing playing this role.
ตัวต่อไปคือบักกี้นะครับบักกี้น่าจะเป็น ตัวร้ายๆนะครับ ตัวแรกๆเลยนะครับ ไม่นับไอตัว Axe Hand นะ คือบักกี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้องมีบทเยอะ ถ้ายิ่ง มีซีซั่นต่อๆไปเนี่ยครับเราก็จะไม่ค่อยเห็นพวกกราฟ
He does have a certain grace about him.
พวก
Jacob is such a goofy person.
โคบี้เฮเมโปแล้วเพราะว่าเขาก็จะไปอยู่เป็น
It's almost effortless for him to transition into Usopp.
background ของเรื่องใช่ไหมครับแต่เราจะเห็นตัวของบักกี้
Apologies, madam, I didn't see you there.
บ่อยๆอ่ะ
Perhaps you'd like something sweet for
เดี๋ยวมันก็จะฟอร์มทีม กับอาวิด้ามาสู้
someone sweet.
กันอีกใช่ไหมแล้วมัน
Sanji is my favorite of the Straw Hats.
ก็จะ ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาตลอดนะครับตัวของบักกี้
He's a chef and cares very much about people.
เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกตัวนักแสดง ที่
Playing Sanji, I had to learn how to cook and fight.
อยู่กับ ซีซั่นอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ตลอด
And I was like, this is gonna be fun.
นะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างสอบผ่านนะ
Oda-san has created this entire world that is so special and so unique.
ผม รู้สึกว่า ความที่ มัน
I think when the show airs, there'll be
ออกมาจากการ์ตูนน่ะ แต่มันไม่ใช่แบบคอสเพย์ว่าต้องเหมือนขนาดนั้น
new fans.
แต่มี ความใส่ความหลอนความน่ากลัว
Maybe we should just get right to the finale.
เสียง sound ต่างๆ
I hope existing One Piece fans see the love that went into this.
ที่มันเหมือนเราดูอิดอยู่อะ ครับแบบว่า เวลาเราไปนึกถึงงาน carnival อะไรที่มันน่า
Oda Sensei and his team have been with us the entire time.
กลัวน่ากลัวเงี้ยบัก กี้มันก็จะให้ความรู้สึกแบบประมาณนั้นนะ
That collaboration has birthed something really special.
ครับแล้วก็ พลัง ที่ดูเหมือนจะเทพตอน แรก
Yeah, talk.
<laughs> แล้วก็ดูไป
The spirit of One Piece
ดูมาพลังมึงกากจังวะอะไรประมาณนี้นะ
is so strong in this.
ครับแต่ เป็นตัวละครสาย luck นะครับ
Always be a pirate.
ตัวละครที่แบบสายโชค
We're all putting our heart and passion into this.
ดี ประมาณ นั้นนะครับ ซึ่ง
I'm really proud of what we've done.
เป็นไงล่ะอันนี้ก็พูดไปหลาย ๆ ตัวแล้วนะ
We're bringing the best parts of the manga to life.
ผมคิดว่า มันก็จะ มีหลายตัวนะ ตัวของแชงตัวของมีฮอคนะครับ อารองเองนะครับ ที่ได้แมคคินลีย์เบลเชอร์ the Third มานะครับ ชื่อยาวมากนะ เราก็จะไม่เห็นอารองแล้วใช่ไหม แต่ว่าตัวละครที่เราเห็นจะเห็นต่อๆไปอย่างเงี้ยอย่างแชงส์นะครับ แล้วก็มีฮอคก็โอเคผมว่ามีฮอคเนี่ย
Ever since I was a kid.
เขาน่าจะต้องถ้าไม่มีอีกก็ไม่ได้มีบทเยอะนะครับ เราก็น่าจะไปที่โฟกัสไปที่ crew หลักมากกว่านะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะ ว่าซีซั่น2จะ ยังไงจะมีต่อหรือยังไงเขาก็น่าจะรอ feedback แหละ ซึ่งตอนนี้ feedback ดีมากๆนะครับ IMDb กดไป 8.6 เต็ม 10 นะครับ จากคนโหวต 16,000 คน ซึ่งผมคิดว่าเป็น fanboy ประมาณ 95% อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยดูเรื่องนี้เลยเนี่ยจะหลงมาสัก 5% 10% นะครับ
Stretch of ocean,
ใน Rotten Tomatoes นี่ตอนแรก peak มากนะ
bigger islands,
ตอนนี้ก็แบบโดนกดลงมาหน่อยๆนะครับ
bigger pirates.
ฝั่งนักรีวิวให้ไปที่ 80% นะ ณ ปัจจุบันที่ผมรีวิวอยู่นะครับ มันอาจจะมีขึ้นมีลงแหละ เพราะว่ากว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปเสร็จใช่ไหม ฝั่งคนดูกดไปถึง 94% นะ ก่อนหน้านี้
We haven't sailed together in very long.
วันที่มันออกมาวันแรกเนี่ย 100% นะครับ
But
<laughs> ว่า
I know
คนดูก็แน่นอนก็กด 100% นี่ก็เราเป็นแฟน One Piece นะครับ แล้วถ้ามันไม่แย่ มันไม่แย่ไงเราก็ต้องกด 100% อยู่แล้วนะครับ เรื่องราว One Piece 8 ตอนแรกนะครับ ก็แค่ชนะอาลองใช่ไหม แล้วก็เขาก็ยังพูดคำเดิมครับ เราจะไปแกรนด์ไลน์กันนะครับ มีการ ทำการ chant กันนะครับ บนเรือก็ที่วางเท้าบนถังบาเรลใช่ไหม แล้วก็บอกว่า ฉันจะเป็นราชันโจรสลัดนะ แล้วแต่ละคนก็จะมีความฝันของเขาเองนะ ฉันจะไปออบู ฉันจะเป็นนักดาบที่เก่งที่สุด ฉันจะวาดแผนที่ทั้งโลก ว่าฉันจะเป็น นักรบที่กล้าหาญนะครับ ซึ่งอะไรพวกเนี้ย มันถอดออกมาจาก การ์ตูนแล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันไม่ cringe นะครับ cringe คือความรู้สึกแบบ เอ้ย มันดูเฉยๆ มันดูแบบเฉมๆ อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าผม อันนี้ผมสองมาตรฐานหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เฉม มันไม่ใช่แบบ เชยอ่ะ มันดูแบบโอเคอ่ะ คือมันเป็นโลกของ One Piece นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สีผมที่มันแปลกๆ การแต่งตัวที่มันแปลกๆเนี่ย อย่างไอ้ลูกเรือของคูโดใช่ไหม มันชื่ออะไร คูโดอะไรใช่ไหม ที่กับไอ้กรงเล็บอะ ที่มันเป็นแบบ โจรสลัดแมวอะครับ <laughs> ผมก็เรียกโจรสลัดแมวนะครับ ไอ้ butler ประมาณนั้น ซึ่งพอมันมี ตัวของ costume มาเนี่ย
Is it?
มันเป็น costume แรกที่ผมเห็นแล้วผมช็อกนะ เอาจริงเพราะว่าตอนที่เห็น costume ตอนของ
A treacherous stretch of ocean,
บักกี้ นะครับ แล้วก็เห็น costume ของกราฟนะครับ
bigger islands,
ไอ้กราฟนี่มันดูแปลกๆสุดเลยนะครับ
bigger pirates.
คือตอนเห็น costume ของบักกี้ว่าเออตัวตลกมันประมาณนี้แหละนะ แต่ costume ของกราฟเงี้ยที่แบบใส่หมวกอะไอ้หมวกแมวน้ำอะไรหมวกไอ้หนังแมวน้ำอะรู้สึกแปลกมากเลยทำไมวะทำไมไม่ตัดออกวะทำไมต้องใส่ด้วยวะแต่ผมว่าอาจารย์โอดะน่าจะเห็นชอบแหละว่าเออมันต้องใส่แล้วมันเป็นกิมมิคผมว่า
They are hunting you.
ตอนผมดูผมก็รู้สึกว่า เออ ก็ถ้าเขาปล่อยผ่านมาก็แสดงว่ามันต้องมีแหละนะครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้ามันไม่มีมันจะเท่กว่านะ
You'll have to explain
นี่คือ costume ที่ผมนึกถึงใช่ไหมแล้ว
idiots.
costume ของไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกแบบแมวอ่ะไอ้พวกลูกเรือ มันรู้สึกว่ามันทำไมมันไม่ทำให้มันดูแบบปกติกว่านี้วะอันนี้เหมือนเราดูแบทแมนอะไรเงี้ย ก็แต่มันออกมาแค่ครึ่งตอน ซึ่งก็เลยแบบโอเคก็มองข้ามไปได้นะครับ แต่เราต้องดูนะ พอมันออกทะเลไปมากกว่านี้นะครับ One Piece ออกทะเลไปมากกว่านี้ มันจะไปเจอตัวอะไรที่มันแต่งตัวประหลาดประหลาดกว่านี้ ทรงผมแปลกๆกว่านี้นะครับ ดูว่าเราจะเนียนไปกับมันได้ไหมมันจะรู้สึกว่าอินไปกับมันได้ไหม อย่างพวกไอ้พวก merman อ่ะไอ้พวก fishman ทั้งหลายอ่ะ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ตอนออกมาตอนแรกเราจะแบบว่า เอ้ยทำไมอาลองหน้าตาประมาณนี้วะ อะไรเงี้ย แต่พอดูไปแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ มันก็โอเคแหละ ทุกคนทำตัวเหมือนปกติอะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมหน้าตาประหลาดจังวะ เพราะว่าเขาอยู่ในโลกเดียวกันไงนะครับ เราแค่ต้องอินไปกับโลกนี้นะครับ โดยรวมแล้วผมว่า production เขาอลังการมากนะครับ production อลังการเซตฉากอะไรต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการผสมระหว่างการ เซตฉากเรือจริง ใช่ไหมพวกฉากบาเรเต้แล้วก็พวกแบบเวลาออกเรือไปเนี่ย ออกเรือไปนะครับ scene ต่างๆเนี่ยคือ scene ในภัตตาคารอะไรต่างๆ ผมว่ามันคือการเซตฉากครึ่งหนึ่งแล้วก็ CG ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ แต่คือเขาก็ต้องบิวขึ้นมาไง บนเรือของ marine ทั้งหลายอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เรือของ ตัวของ Going Merry เอง มันก็ต้องเซตฉากขึ้นมาทุกอย่างแล้วมันคือการลงทุนแล้วมันคือ มันดูจับต้องได้อะมันดูแบบไม่ค่อยลอยขนาดนั้น มันจะมีบางช็อตที่ลอยๆบ้าง แต่ทุกอย่างมันดูจับต้องได้ มันดูรู้สึกว่า เฮ้ย เขาลงทุนนะ เขาลงทุนจริง ๆ นะครับ แล้ว location ที่เขาถ่าย คือเขาก็ถ่ายไปทั่วนะ มีถ่ายที่ เคปทาวน์นะครับ Western Cape ที่ South Africa ที่แอฟริกาใต้อย่างเงี้ย แล้วก็ มันมี หลาย scene อ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ location หลายแบบนะครับ เดี๋ยวพอ มันเริ่มไปที่เกาะต่างๆ เขาก็ต้องดูว่าเนี่ย base ของ location แต่ที่จะเป็นยังไงนะครับ เอาใจช่วยนักแสดงชุดนี้นะ เขาคือเหมือนกับคนที่ถูกลอตเตอรี่อะ แบบว่า Powerball แบบ Power Jackpot ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าทั้ง 5 คนนี้จะเป็น star แบบ ตลอดกาล เอาจริงๆถ้าเราพูดถึง One Piece Live Action เราก็ต้องนึกถึงอันนี้แหละนะครับ ผมไม่อยากไปเปรียบเทียบกับAttack on Titan นะ หรือว่า ตัวของ <laughs> Full Metal Alchemist อะไรเงี้ย มันมีหลายเรื่องอะอนิเมะที่เอามาทำ Live Action แล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ กันสึยังโอเคอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีนารูโตะมี Bleach แบบไหนมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ One Piece นะครับ ได้ใจคนทั้งโลกนะครับ ก็ รีวิวแบบเหมือนคนอัดอั้นมานะ มันคือการ คุยกันนะครับ หลังดูจบใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างลองคุยมานะครับ ผมก็อันนี้ขอเสริมก่อนไปนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่อ่าน One Piece ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือแบบ ซื้อหนังสือการ์ตูนเนี่ยตั้งแต่สมัยเล่มละแบบ30 25 บาท 30 35 40 ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมหลังๆก็ไม่ค่อยได้สะสมละเราก็อ่านแบบ ทีละตอนใช่ไหมที่มันออกมาใหม่อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ดีนะ แต่ว่าก็ยังตามซื้อตามเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอมาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราเห็น comic นะครับ คือเราเห็นมังงะที่มันเป็นจัดรูปเล่มของอังกฤษเนี่ย ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหนากว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะรวมหลาย chapter เข้าไปด้วยกัน ก็แบบเราก็ยังมีเก็บอยู่นะครับ ความสัมพันธ์ของผมกับ One Piece ก็คือ ผมเคยไปญี่ปุ่นนะครับ ไปรอบผมไปมา 2-3 รอบใช่ไหมแต่รอบที่ผมไปมันมีรอบหนึ่งที่ผมตั้งใจเพื่อจะไปโตเกียวทาวเวอร์เพื่อจะไป งาน มันเป็นเหมือนร้านอาหารของซันจินะครับเขาจะมีเป็นแบบ buffet line นะ แล้วในบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารที่มาจาก ในเรื่องของ One Piece นะครับอันนี้ของนอกเรื่องนิดนึงนะ แล้วผมรู้สึกมันอินมากนะครับ แล้วมันแล้ว museum นั้นมันก็จะเป็นจัดนิทรรศการคือโซนต่างๆ จะเป็นแบบ One Piece ในโซนต่างๆมันรู้สึกแบบเฮ้ย นี่มันอินมากนะครับ คือคนไม่อินกับ One Piece เขาก็รู้สึกว่าอะไรวะไอ้พวกนี้ไอ้พวก weeb ไอ้พวกแบบเด็กเนิร์ดไอ้พวกเด็กติดการ์ตูนประมาณนี้ แต่ One Piece มันคือส่วนหนึ่งของเราไปแล้วเราคือเราโตกับมันมานะครับ แล้วเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะจบด้วย
Finding Luffy was such a journey because he is the center of the show.
<laughs> คือตอนนี้เรา อ่านออนไลน์กันใช่ไหม เราก็รู้สึกว่ามันจะจบ ตอนไหนวะคือเอาไม่
And in casting Iñaki, I think we really lucked out.
จบก็ไม่จบไม่จบคือถ้าอาจารย์แกเขียนไว้แล้วก็แกก็เขียนต่อไปแล้วก็อ่านต่อนะครับเรามีคนรอ Berserk รอได้ คนรอ Hunter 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 รอได้ใช่ไหมทำไมเราจะรอ One Piece จบไม่ได้นะครับ ก็เป็นความ feeling ของผมนะ ก็คลิปนี้ผมจัดเต็มเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้คุยกันเรื่อง One Piece อีกทีหนึ่งตอนไหนนะครับ อาจจะเป็น The Movie สักภาคหนึ่ง หรือว่าจะเป็นตอนที่Live Action ประกาศว่าจะมีซีซั่น2แล้ว แล้วมีอะไรโผล่ออกมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะ hype เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมตื่นเต้นมากความรู้สึกผมตอนผมดูจบ ผมรู้สึกเหมือนดู Endgame จบเลยครับเหมือนดู Marvel Endgame
Piece, and Zoro has always been my favorite character.
เหมือน คือ Arcane ยังไม่เท่านี้ครับ ตอน Arcane ผมก็ hype เหมือนกัน เพราะว่าผม
It's an honor to be wearing those swords.
เป็นผู้เล่น League of Legends ใช่ไหมผมก็ hype เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยผมให้ hype ความรู้สึกเดียวกันกับ Endgame เลยนะครับ ก็ปิดคลิปด้วยประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เป็นคลิปที่ผมฝอยไปเรื่อยมากนะครับ แต่ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะครับ เราก็เป็นลูกเรือหมวกฟางด้วยกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวออกทะเลนะครับ แล้วก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ